สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเรียนรู้สายไฟกล่อง control นะคะสำหรับ จักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ใช้กล่อง สามสิบหก โวลต์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คลิปนี้ จะบอกสายไฟทุกเส้นเลยนะคะ ว่ามีสายไฟอะไรบ้างที่เราสม ที่เราจะต้องต่อนะคะ
ตัวนี้จะลอง สามสิบหก โวลต์ก่อนนะครับ ล้อรุ่นนี้นะ สามสิบหก โวลต์นะครับ แต่ว่าแบตไอตัวเนี้ยไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเกจตัวนี้มันรับได้ตั้งแต่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สี่สิบแปด ถึง หกสิบ นะครับ พอดี สามสิบหก ก็เลยเหมือนน้ำมันหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลอง สี่สิบแปด ให้ดูด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้มีไฟ สามสิบหก โวลต์มานะครับ ตัวนี้เป็น B บวก B บวกก็คือมาจากแบตเตอรี่เลยนะครับ มาจากขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สามลูกนะครับ B บวก ตอนนี้ใช้ไฟ สามสิบหก นะครับ
นะคะย้ำอีกทีค่ะ แดง แดงเล็กหรือแดงใหญ่
แดงใหญ่ครับ แดงใหญ่คือ B บวกนะ แดงเล็ก แดงเล็กคือเปิดสวิตช์ตัวนี้มานะครับ เห็นนะ เปิดสวิตช์ตัวนี้มานะครับ หรือใครมีสวิตช์ตัวไหน มีสวิตช์ตัวนี้ก็เปิดสวิตช์ตัวนี้มานะครับ เป็นสวิตช์กุญแจที่รถท่านเองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็มาจากแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็คือเส้นนี้นะครับ ของแบตลูกที่สามนะครับ สามลูกนะ แบตเตอรี่ อ่ะ สายมอเตอร์เสียบให้ตรงนะครับ เสียบให้ตรง สายฮอเซนเซอร์ห้าม ห้ามเสียบบิด เสียบเบี้ยวนะครับ เสียบบิด หรือเบี้ยวไปช่องหนึ่งไม่ทำงานนะครับ
เอาต้องต้องไปถอดดูเนาะ
อ่า
เซ็นเซอร์ต้องเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆพี่ลองเห็นไหมคะ
ต้องตั้งตรงนะครับ ถ้าเบี้ยว ถ้าเสียบเบี้ยว เสียบหัก เสียบหลุด เสียบถอยอะไรพวกนี้ไม่ทำงานนะครับ
อ่า เขาเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ
ครับผมเอา เอาแค่นี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ ตัวเนี้ยยังไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ สายคันเร่งยังไม่ต้องต่อนะ อ่า ถอดออกให้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ มีไฟเข้า มีสวิตช์นะครับ มีสวิตช์แล้วก็มี ลบนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ตรงนี้เลยครับ
ดูที่มือด้วยนะคะ แล้วก็ดูที่ล้อนะ พอจิ้มแล้วรถล้อจะหมุนเลยนะคะ ต่อแค่นี้นะ คันเร่งก็ยังไม่ได้ต่อ เบรกก็ยังไม่ได้ต่อนะ อ่ะค่ะ ให้ลองเอาใหม่
ครับ
ถ้าเราจะให้หมุนอีกทางหนึ่งเราก็จิ้มอีกทีหนึ่งแล้วก็ปล่อย
นี่นะครับ ก็ถือว่า
ฟังให้เสียงมอเตอร์เขาได้รอบก่อนนะคะ
ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าแค่นี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับถือว่าใช้ได้นะ ก็จะได้ทิศทางหมุนทางนี้นะครับ ถูกไหมดูที่สเตอร์นะครับ ถูกนะครับทางนี้นะ ทีนี้ก็เสียบสายคันเร่งเข้าไปเลยนะครับ สายคันเร่งมาดูครับ มีสามสีแค่นี้นะครับ
สีอะไร
แดงเขียวดำนะครับ
จากกล่องนะคะ
ครับ ก็ฝั่งนี้ก็แดงเขียวดำให้ตรงกันนะครับ ถ้าลองไปจากร้านใช้ได้แล้วก็ให้ดูคลิปทำตามคลิปนะครับ ทำตามคลิปนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ถ้าสายเราเสียบไม่แน่นก็จะมีอาการ แบบเมื่อกี้นะะต้องเสียบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทีนี้ก็
มือมาใกล้ๆล้อหน่อยค่ะ
ตัวนี้แบตสามลูกนะครับ คือเหมือนแบตเหมือนถ้าเป็นน้ำมันก็เหมือนหมดนะครับ ไม่ไม่ไม่เต็ม
ใช่ เพราะว่าคันเร่งเขาเป็นคันเร่งสี่สิบแปดหกสิบนะ
ครับ
ไม่ช่างต้องบอกก่อนเนาะเดี๋ยวจะลองสี่สิบแปดให้ดูเขาก็จะเต็มเลยนะตัวน้ำมันอ่ะ นี่นะคะ
ตัวนี้สามสิบหกโวลต์นะครับอ่า
ไม่เห็นหน้าปัด
หน้าปัดเขาเป็นเหมือน ขีดนะครับ เป็นสีนะครับเขาไม่ได้บอกโวลต์นะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าใครซื้อ ก็เอาเป็นแบบบอกเป็นตัวเลขก็ได้นะครับจะเราจะได้รู้นะ ถ้าเป็นแบบขีดเนี่ย เราต้องไปกะเอา โอเค เดี๋ยวจะมาลอง สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด ก็เพิ่มแบตอีกลูกหนึ่งนะครับ
ค่ะแต่ว่าสายไฟก็มีเท่านี้เนาะ
ปิดก่อน อ่า ตัวนี้ สี่สิบแปดนะครับ
เดี๋ยวมาดูอ่ะพอสี่สิบแปดเห็นไหมคะเขาก็จะเต็มนะ
อ่า เต็มเลยนะครับ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูคันเร่งด้วยเดี๋ยวบางท่านไม่เข้าใจ
ตัวนี้ แล้วเราก็เร่งเลยนะครับ เร่งนะครับ เปิดสวิตช์ข้างมีสวิตช์สองตัวนะ อ่า เนี่ยนะครับ
หมุนแล้วนะคะ
นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ ถ้าเอาไปใช้ไม่ได้ก็ให้ไป ซื้อเครื่องมือนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ซื้อเครื่องมือ เราก็จะวัดไม่รู้นะครับ อย่างน้อยๆก็จะต้องมีโอห์มมิเตอร์นะครับ วัดระหว่างสายจากกล่องไปตรงคันเร่งนะครับ สายคันเร่งเขาจะต่ออยู่แค่นี้นะครับ
ช่างทางลงลงเลยค่ะโอเคจะได้มองเห็นเนาะ
สายคันเร่งบางรุ่นเขาจะไม่ยาวแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นปลั๊กต่อแค่สั้นเดียว
สั้นๆเดี๋ยวช่างเอามาให้ดูที่ร้านมีอยู่ค่ะ เป็นสายเล็กๆด้วยนะคะรุ่นรุ่นนี้อย่างดีจะ อ๋อสายเท่ากันแต่สั้น
สายคันเร่งบางรุ่นเขาจะประมาณนี้นะครับ
เนี่ยค่ะแต่ละรุ่นเอาคันเร่งลงมาให้ดูด้วยค่ะ
แล้วเราก็ต้องไปไล่สายจากเส้นนี้นะครับ จากปลั๊กตัวนี้นะ จากปลั๊กตัวนี้เขาจะไม่ใช้สีมาตรฐานตามคันเร่งนะครับ เขาจะใช้เป็นสีขาว สีครีม สีเหลืองอ่อนๆอะไรก็ตามนะครับ เขาจะใช้เป็นสีขาวสีเทาสี ประมาณนี้นะครับ เดินลากออกมานะครับ มาเข้าปลั๊กตรงที่กล่องนี้นะครับ นี่นี่นี่แหละครับ ก็คือสายชุดเนี้ยชุดโค้งประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย เราต้องวัดให้ได้นะครับว่ามันขาดไหมนะครับ
สายกลางใช่ไหมคะ
ใช่สายกลางระหว่างตรงเนี้ย ตรงปลั๊ก
ไปหาคันเร่ง
ตรงคันเร่ง
มันกล่องเนี่ยมันจะอยู่ท้ายรถใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีสายกลางตรง ตัวรถนะคะ ไปจนถึงคันเร่งเนาะเพราะคันเร่งมันอยู่คอรถใช่ไหมคะ
นี่นะครับ จริงๆคันเร่งตัวเนี้ยสายมันจะ ถ้าเป็นมากับรถเลยมันจะไม่ไม่ยาวนะครับ ถ้าเป็นมอไซค์นะ
แต่อันนี้คือ
บางคันอันอันนี้เป็นคันคันเร่งรุ่นนี้สายจะยาวถึงกล่องเลยนะครับ
อันนี้คือ
ถ้า
ก็ดีนะ
ถ้าเป็นของ
ถ้าซื้อเนาะให้ซื้อแบบนี้ก็ได้
รถบางคันมันจะมีสายกลาง สายคันเร่งเขาจะสั้นๆแค่นี้นะครับ เขาจะมาตรงนี้แล้วเป็นปลั๊กปลั๊กแล้วก็จะมีสายประมาณเมตรหนึ่งต่อจากปลั๊กนี้เข้ามาหากล่องนะครับ
เป็นคออยู่คอรถ
มันจะคนละสีกันนะ แต่เราแค่ดูว่า สีดำตรงดำอ่าแล้วสีอะไรตรงสีแดงเราก็ไล่ไป สีอะไรตรงสีเขียวเราก็ไล่ไป ไล่ให้มันมาเข้าตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่นะครับอ่ะ step นะครับ step นะ step แรกเลย step แรกเลย ได้ล้อมานะครับ
อ๋อ มียอดไหมจ๊ะ
ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มใหม่เลยนะครับ อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือตัวนี้ B บวกนะครับ B บวก C
แดงใหญ่นะ
สามสิบหกหรือสี่สิบแปดนะครับ ตัวนี้ก็ B ลบนะครับ ก็คือขั้วลบนะครับ ส่วนตัวนี้เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์คือยังไงอ่า อันนี้คือ B บวกนะครับ ตั้งไว้ที่ห้าสิบโวลต์นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ อันนี้คือมาตรงเป๊ะ อันนี้คือไฟสวิตช์นะครับ ไฟสวิตช์ สวิตช์นะครับนี่นะครับอ่าปิดอ่าเปิด นี่คือไฟสวิตช์นะครับ สวิตช์กุญแจ สี่สิบแปด เส้นเล็กเป็นไฟ
สายแดงเล็กนะ
ไอ จี นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็คือมาครบแล้วนะ ขั้นตอนแรกคือต่อไฟต่อดินมาให้ครบนะครับ ไฟเปิดสวิตช์มาให้ครบนะครับ
แล้วฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ฝั่งฝั่ง
ฝั่งไหนครับ
ฝั่งของเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ
ฝั่งนี้ก็ ก็ก็นี่แหละครับ ฝั่งฝั่งนี้ก็คือตัวนี้ก็คือ แบตสามลูก
อืม
อันนี้คือบวก ต่อกันให้ได้สามสิบหกโวลต์ อันนี้คือบวกสามสิบหกอันนี้คือลบสามสิบหกอันนี้คือไฟเปิดสวิตช์ครับถ้าสี่สิบแปดตัวนี้ก็คือบวกสี่สิบแปดอันนี้คือลบสี่สิบแปดอันนี้คือเปิดสวิตช์ครับ
โอเค
อ้าวแค่นี้นะอ้าวทีนี้ก็ มาตรงกล่องนี้นะครับอ้าวเสียบสายให้ตรงนะครับนี่ สีไม่ต้องไม่ต้องย้ายนะครับไม่ต้องย้ายนะทุกสีต้องตรงนะครับห้ามเพี้ยนนะ
เหลือง น้ำเงิน เขียว
อ่าโอเคครับ
เซ็นเซอร์
ตัวนี้ สีให้ตรงนะครับดำอยู่ฝั่งนี้แดงอยู่ฝั่งนี้เราเอา เอาหลักฝั่งนี้เป็นเป็นหลักนะครับฝั่งนี้เราจะไม่แหย่นะแต่ฝั่งนี้เราสามารถแหย่ได้ฝั่งนี้ถ้าเราแหย่ปลั๊กเขาจะเสียทันทีนะครับถ้าจะแหย่ปลั๊กแหย่อะไรให้แหย่ตัวผู้นะครับ โอเคครับบางคนต่อไม่ถูกนะครับแต่ไม่ยอมถ่ายรูปมาให้ช่างดูนะครับนี่นะครับต่อไม่ถูกนะ แดง ตรงแดงนะครับดำตรงดำนะอันนี้ถูกแล้วนะ แต่มาตรงนี้นะครับมันมีผิดไหม เหลืองตรงเหลือง เขียวตรงเขียวน้ำเงินตรงน้ำเงินนะครับคือไม่ยอมถ่ายรูปมานะครับ ก็ต้องไปไล่กันเอานะครับพอไปไล่เยอะๆก็มันก็ใช้เวลาเยอะนะครับช่างอยากให้ถ่ายรูปมาแบบนี้เลยนะครับจะได้แก้ปัญหาให้ทีเดียวนะครับ
อ่าลองหันให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยแค
นี่นะครับ
ป แคปมาแบบนี้เนาะ
การถ่ายรูปนะช่างทำคลิปไม่ละเอียดท่านท่านก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ถ้าเราถ่ายรูปมาไม่ละเอียดช่างก็ดูไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับโอเคครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ
เห็นไหม
แล้วการเสียบ
เซ็นเซอร์ห้ามสลับนะ
ทีนี้ปลั๊กห้ามล้ม
ขอดูปลั๊กหน่อยค่ะ
เรื่องของเรื่อง ปลั๊กต้องตั้งตรงแบบนี้นะครับปลั๊ก
ห้ามล้มเด็ดขาด ปลั๊กเซ็นเซอร์
ปลั๊กจะมีโอกาสเอียงมีโอกาสล้มนะครับถ้าเราไปบังคับเสียบในกรกรณีที่ปลั๊กเขา ยังใหม่อยู่นะครับ
อืม
ปลั๊กเขาถอยไหม โอเคนะครับ
ปลั๊กต้องห้ามถอย
อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหานะครับมีปัญหาที่ช่างทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ ต้องดูนะครับเพราะว่าโทรมาหาบางทีใช้เวลานานนะครับ ช่างอาจจะไม่ว่างรับโทรศัพท์นะครับเพราะว่าทำทุกอย่างให้ละเอียดหมดแล้วแต่ว่า ทีนี้ ก็อยากให้แค่นี้ก่อนอ่าทีนี้ มาตรงนี้ครับ เสียบเลยสายเรียนรู้
อ่ะเดี๋ยวให้ลองจิ้มให้ดูจริงๆ
อ่า นี่นะ
พอจิ้มปุ๊บล้อจะหมุนเลยนะ
ช่างช่างก็จะจิ้มเข้าไปให้ล้อหมุนแล้วก็จะถอดออกนะครับเพื่อให้เขาเรียนรู้แล้วก็เลือกทิศทาง
พอพอ พอจิ้มปุ๊บล้อเขาจะหมุนให้ฟังเสียงมอเตอร์ก่อนนะคะ แล้วค่อยดึงออกก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ทิศทางหมุนให้ไปดูที่สเตอร์ เดี๋ยวช่างลองจะชี้ให้ดูนะ ว่ามันจะมีแค่เดินหน้าถอยหลังเท่านั้นแหละเนาะ เราก็จิ้มแล้วก็ค่อยดึงออกนะคะ จิ้มค้างไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูที่มือนะ แล้วดูที่ล้อนะคะ ดูมือดูล้อ ค่ะจิ้มเลย
เสียบนะครับ
เออเห็นไหมคะ ล้อหมุนแล้ว
ก็นะครับ
ได้ไหมคะได้ทิศทางหมุนที่เราถูกใจไหมถ้ายังไม่ถูกใจถ้ายังไม่ถูก
ถ้ามันไปทางนี้คืออ่าผิดนะครับเราก็เสียบอีกครั้งหนึ่ง
อ่าเขาก็จะกลับทางหมุน อ่ายังไม่ต้องดึงออกก็ได้ให้มันหมุนได้แล้วก็ดึงออก
นี่นะครับ ก็ถ่ายมาเลยก็อย่างนี้นะครับ ถ้าใครต่อขั้นตอนนี้สำเร็จก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ไปต่อขั้นตอนอื่นได้นะครับ
ก็ไปต่อเข้าระบบได้เลยนะคะเนี่ยยังไม่ดึงออกเห็นไหมคะดึงออกได้เลยนี่ค่ะพอดึงออกล้อจะหยุดหมุนเราก็ไปเร่งคันเร่งได้เลยนะคะก็ใช้งานมอเตอร์ได้นะคะ
แล้วก็สายคันเร่งนะครับสายคันเร่งจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม เป็นรุ่นสายยาวสามารถเสียบได้เลยเพราะว่าสีตรงสีเราสามารถย้ายมาให้ตรงกันได้ครับ ตัวนี้ก็ไม่ตรงนะครับตัวนี้นะสีดำ สีดำกับสี สีแดงสีดำกับสีเขียวสลับกันนะครับตัวนี้นะช่างก็ ช่างก็ต้องมาย้ายนะครับมาย้ายสีดำกับสีเขียวสลับกันให้มันตรงกันนะครับ
ปิดสวิตช์กันค่ะ
ตัวนี้นะ นี่นะครับ มันจะมีไม่ตรงอยู่นะ ช่างก็ต้องมาย้ายมาสลับนะครับแต่ถ้าเป็นตัวรถนะครับเป็นตัวรถตัวนี้มันจะกลายเป็นสายกลางทันทีสายกลางทันที
แต่คือ
เพราะว่าสายคันเร่งเขาจะมาสั้นๆแค่นี้นะครับ
ส่วนมากเนาะ
แล้วมันจะมีสายกลาง
นะคะเดี๋ยวค่ะเนี่ย จะมาแค่นี้สั้นๆเนาะ
สายกลางที่มันไม่ใช่สีเขียวไม่ใช่สีแดงนะครับ มันจะเป็นสีขาวสีเทาอะไรก็แล้วแต่นะครับเราวัดเอานะ
สายกลาง เนี่ยสายกลางคือสายสายสายกลางจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยสายกลางมันจะอยู่ ยาวประมาณ เมตรนะครับ
จาก จากคันเร่งนี่คือคันเร่งเห็นไหมคะจากคันเร่งเนี่ยค่ะไปหากล่องนี่คือกล่องมันจะมีสายเส้นเนี้ยที่สีมันจะไม่ตรงแต่ถ้าใครที่ซื้อรุ่นนี้นะคะซื้อรุ่นรุ่นเนี้ยเนี่ยรุ่นนี้ รุ่นนี้สีเขาจะตรงเลยเนี่ยค่ะซื้อรุ่นนี้เห็นไหม
อ่ามันจะเสียบเข้าเสียบเข้ากล่องได้เลย
ลองวัดสายให้ดูก็ได้ค่ะตัวนี้สายเห็นไหมคะกับกับตัวตัวยาวมาก ประมาณเมตรหนึ่งก็พอดีคอรถอะ เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นนี้ยาว
ตอนนี้นะครับก็เป็น เกือบ
เส้นนี้ยาว
เกือบวานะครับตัวนี้นะ
ก็ก็ไม่ไม่ต้องต่อไม่มีสายกลางคือถ้ามีสายกลางเราก็ไม่ต่อเราก็เดินสายนี้ไปเลยเลย เนาะ
ครับ ดังนั้นคือนี่คือปัญหาของ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับต้องบอกรายละเอียด ย้ำๆในคลิปเดียวแล้วก็บอก มันอาจจะใช้เวลานานนะครับ
แต่ก็
จริงๆคลิปเราทำไว้เป็นน่าจะเป็นสิบยี่สิบคลิปนะครับเยอะมาก
แต่ก็เข้าใจได้ค่ะเพราะสายไฟมันเยอะถ้าถ้าคนไม่เข้าใจก็จะงงนะคะก็ไม่เป็นไรดูดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจมากขึ้นเนาะ
ครับผม ครับ
นะคะต้องต้องมีเครื่องมือก็คือมีเครื่องมือตัวนี้นะมีมิเตอร์เข็มหน่อยก็จะโอเคเลยนะคะ
หวังว่าจะเข้าใจนะครับหลักๆก็คือแค่นี้เองนะครับตัวนี้เสียบให้ตรงนะครับอย่าให้มีปัญหาตัวนี้เสียบอย่าให้ถอยนะครับ ไฟทุกเส้นต้องมานะครับวัดวัดต้องมานะครับ ตัวนี้จะลองสามสิบหกให้นะครับ สามสิบหกนะครับลองนี้นะ อันนี้ไฟสวิตช์นะครับ เปิด อ่า ปิด เปิด ปิด นี่นะครับ คืออย่างเงี้ย คือเขาใช้ได้นะครับ อย่างนี้นะ อย่าให้เขาถอยเขาอะไรนะครับ ปลั๊กนะ นี่นะครับ อันดับแรกคือไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว สายมอเตอร์เข้าเรียบร้อยแล้ว เสียบตรง เสียบ คือไม่มีหลวมไม่มีหักนะครับ เช็คปลั๊กดีๆนะ ตัวนี้เสียบก็คือปลั๊กไม่มีหักไม่มีถอยไม่มีเอียงนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเกิดปลั๊กไหนมันเอียง เสียบเข้าไปมันจะไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องถอดปลั๊กออกมาดูนะครับ ถ้ามีแค่นี้แล้วไม่ทำงานเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องไปเช็คแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เสียบนะครับ
สวิตช์ค่ะ
อ่าตอนนี้มันไม่ถูกนะครับ มันไปอย่างนี้นะ ไม่ถูกจะให้มันมาทางนี้นะครับ ก็เสียบอีกครั้งนะครับ
เห็นไหมคะ
นี่นะครับ สายมีแค่นี้นะ ตอนแรกเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ พอได้แล้วก็ค่อยเสียบสายคันเร่งเข้าไปนะครับ พอได้แล้วก็ค่อยเสียบสายคันเร่ง แล้วก็ถ้าสายคันเร่งเสียบแล้วมันไม่มีก็ต้องไปไล่ดูนะครับว่าสายคันเร่งขาด สายคันเร่งขาดก็คือวัดจาก ปลั๊กที่อยู่กล่องวัดขึ้นไปตรงคอพวงตรงคอหน้ากากนะครับ ปลั๊กเขาจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ไปวัดวัดดูว่าสามเส้นเนี่ยเขาขึ้นกันปกติไหม ปลั๊กที่เราถอดออกนะครับ วัด
สายกลางใช่ไหมคะ
วัดหนึ่งสองสามเออเขาขึ้นกันทุกเส้นไหม ถ้าเขาขึ้นกันทุกเส้นก็แสดงว่าเป็นที่คันเร่งนะครับ คันเร่งอาจจะมีปัญหานะครับ
หรือไม่ก็สายไฟกลางอ่ะ สายกลางของคันเร่งขาดนะคะ
ครับ
ก็ต้องไปไล่เพราะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะเราเราคุยกันผ่านออนไลน์เนาะมันก็ต้องมีคลิปให้ดูนะคะ
ครับ ตัวนี้เดี๋ยวช่างจะใส่คันเร่งเข้าไปนะครับ ก็จะถอดออกก่อนนะ
อ่ะดึงออก พอดึงออกเขาก็จะหยุดหมุนค่ะ
ตอนนี้เขาเอียงรู้กันแล้วนะ ก็จะ
เราก็เสียบคันเร่งได้เลย
ใส่คันเร่งเข้าไป
ปิดสวิตช์ยังคะ
ปิดแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวช่างต่อ ไปก่อน ตัวนี้เราจะเอาแค่ ตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ช่างจะเอาแค่สัญญาณไฟหน้าปัดเฉยๆมามาโชว์เฉยๆนะครับ จะไม่ได้ อะไรมากมายนะครับ ตัวนี้นะ
คือแค่เข้าระบบตามที่บอกไปก็โอเคแล้ว
อ่า ครับ ตัวนี้แค่เป็นไฟออนเฉยๆ มีไฟเข้ามีไฟออกแค่นั้นเฉยๆนะครับ ถ้าเราต่อผิดมันก็จะค้างแค่นั้นเอง ถ้าเราเอา เอาสี ต่อถูกมันก็เปิดปิดได้แค่นั้นเองนะครับ โอเค ทีนี้ก็ ช่างจะใช้เฉพาะคันเร่งสามสามสีนี่นะครับ แล้วก็เร่งเลยนะครับ นี่นะครับสามสิบหกนะครับ ตอนนี้นะ ไฟสามสิบหกอยู่นะครับ
แล้วก็เบรกอย่าลืมนะคะ เบรกอย่าลืมต่อนะ
นะครับ ก็ เป็นอันใช้ได้นะครับ ถามว่าถ้าเราห้ามล้อหยุดล้อเขาจะไปไหมลองดูนะครับ ทางลองเร่ง ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ ไม่อยู่นะครับ เห็นนะครับถ้าเขาไม่มีถ้าเขาไม่มีกำลัง จับจะอยู่นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างอันตรายนะหาจะหากระดาษหาอะไรทำมากั้นได้
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะอาจจะใช้เวลาพอสมควรนะคะ แต่ถ้าใครที่ดูละเอียดจะเข้าใจนะ ต่อได้เลยค่ะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิป ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี ไอ วาย เพชรเอกหลากหลายสไตล์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ